จ๋า แม่ตู้มาเที่ยวในเมืองอีกแล้วค่ะ สิมาหากินไอติมประชดชีวิต เพราะว่ามันหน้าหนาว หน้าหนาวก็เลยสิกินไอติมประชดชีวิต <laughs> ย่างเข้ามาในเมืองพอเห็นดอกไม้เมืองหนาว <laughs> มันก็อดบ่ได้สิถ่ายทุกคน คือว่า สวยๆงามๆอะเนาะ ก็เป็นปกติน่ะ สวยๆงามๆเราก็อยากจะถ่ายเก็บรูปไปฝากทุกๆคนนะคะ นี่ สวยๆจ้ะทุกคนสวยๆ เด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนก็เฮเพิ่นกระโดดปิ้ววิววิววิว นี่ <laughs> สวยๆจ้ะทุกคนสวยๆตาหน้าแม่ตู้แหละทุกคน ถ้าเอาไปทางหน้าก็เห็นแต่หน้าคนอื่นมันก็เดี๋ยวก็สิไปถืกเพิ่นน่ะเอาแต่หน้าแม่ตู้นี่ล่ะเอามันแข็งๆเบิ่งมื้อนี้ <laughs> แม่ตู้มาเล่นในเมือง กำลังว่าสิไปกินไอติม กำลังว่าสิไปกินไอติมจ้ะทุกคน พู้นร้านพู้นเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวนั่งแล้วแม่ตู้สิ อันถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งในเมือง ย่างไปเรื่อยๆ เจอวิวอันใดเป็นตาถ่ายก็จั่งสิถ่าย นี่ไอติมร้านทางหน้าทุกคนไอติมร้านทางหน้า อันนี้ร้านขายบ้าน ร้านขายบ้าน เทิงๆพุ่นคือสิย่างบ่ย่างขึ้นไปดอกแต่อยากย่างขึ้นไปมันมีดอกไม้แหมทุกคน <laughs> ในเมืองเพิ่นก็เฮ็ดดอกไม้ไว้ให้สวยๆน่ะ ใกล้ร้านไอติมนี่แหละ ใกล้ๆร้านไอติม โอ้มนุษย์หลายแท้วะ คันมนุษย์หลายๆนี่แม่ตู้อยากถอยเลย <laughs> นี่ขึ้นไปชั้นเทิงจ้ะทุกคน ซึ่งร้านแม่ตู้ก็อยู่ใกล้ๆนะคะย่างอีกบ่ถึง50เมตรนะไปทางซ้ายมือนะคะทุกคน มื้อนี้วันหยุดแท้ๆคนบักอย่างหลายอยู่อะหยะอยู่ในเมือง เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวจะแม่สิพาท่านผู้ชม มาเบิ่งโบสถ์ย่างในเมืองไปทุกคน นิดๆหน่อยๆ เที่ยวในเมืองเที่ยวในเมืองมีแต่มนุษย์มนาเบิ่งของขาย นี่ร้านขายชุดกีฬาจ้ะทุกคน นี่เมืองสวยๆจ้ะทุกคน ให้เบิ่งเมืองสวยๆ พอลงต่ำกว่านั้นเจอหน้าเด็กน้อยแม่ตู้ก็เลยเอาแค่เทิงๆไป <laughs> ออกมาย่างเมืองเก่าๆก็สิเห็นอิหยังเก่าๆสุสานเก้าอี้ค่ะทุกคนสุสานเก้าอี้ <laughs> เอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นปิดเนาะร้านนี้เนาะปกติเพิ่นก็สิเปิดแต่มื้อนี้เป็นวันหยุดแต่หลายๆร้านเพิ่นก็เปิดอยู่นะทุกคน แม่ตู้ก็เลยย่างเข้ามานำเขาเจ้า บ่มีหยังเบิ่งดอกก็ย่างเข้ามาเบิ่งนำเบิ่งอิหยังก็เบิ่งไป มีหยังก็เบิ่งไป บ่มีก็บ่เบิ่ง <laughs> บ้าบอคอเปื่อยนำแม่ตู้ไปเด้อผู้ใดก็เด้อ จักหน่อยเราก็สิไปนอนนาตั่ว ย่างชมวิวทิวทัศน์ อันนี้ก็คือใจกลางเมืองล่ะทุกคน เมืองน้ำตกน้อย ไม่ใช่น้ำตกสิน้ำพุ นี่ นี่ ตรงนี้ล่ะแม่ตู่มาแต่งงานมางานแต่งงานนะคะ ตรงนี้มันเป็นอำเภอค่ะทุกคน เป็นอำเภอนะคะ นี่ น้ำพุน้อย ไม่ใช่น้ำพุสิ นี่สิย่างกลับทุกคน ว่าสิย่างไปร้านไอติม แม่ตู้ว่ามื้อนี้มันแดดแดดมันบ่ค่อยดีแล้วทุกคนแม่ตู้มาอ้าวเห็นพี่ตำรวจพี่จำหนวด เออ ค่ะมื้อนี้ ถึงมันสิแดดดีตอนนี้มันก็เป็นเวลา5 โมงซึ่งแดดอิหยังต่างๆมันก็จะหายไปนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็ต้อง ถ่ายหลบๆนะคะถ่ายหลบๆถ่ายหลบคนเข้ามาในเมืองก็แบบเนี้ยทุกคน ก็เลยบ่อยากไปถึกหน้าถึกตาเพิ่น เห็นแต่หน้าแม่ตู้นี่แหละเข้ามาเที่ยวในเมืองเก่ากับคนแก่ๆย่างไปเล่น ย่างมาเที่ยวเมืองเก่าและเมืองแก่ โทมัสโฮส แปลว่าอะไรก็ไม่รู้โอชื่อมัน เขาเจ้าเริ่มสิจัดร้านกันแล้วนะคะทุกคนเนี่ย close มื้อนี้ปิดร้านบ่เป็นหยังย่างมาเล่นมาหัว แม่ตู้ก็บ่ได้หวังว่าสิมากินกับนำเขาเจ้าดอก แม่ตู้ก็ย่างมาเล่นมาหัวไป
ตรงนี้มีแดด
ไหน
ตรงเนี้ยมีแดด
ก็มีดอกไม้ให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆสีม่วงๆนะคะ ก็สวยดี เออ นี่ละย่างไปทุกคน เที่ยวไป มาเมืองเก่าก็ดูของเก่า แม่ตู้ชอบนะคะ เวลามันเพิ่นมีน้ำไหลลงมาเนี่ยแม่ตู้ชอบชอบ เนี่ย นี่ มีน้ำเออ เดินดูเมืองเก่าไป เดินดูเมืองเก่าๆ ตอนนี้คนก็บ่หลายแล้วเนาะ ไปละทุกคน มีน้องหมาพร้อม นี่น้องหมา ย่างเที่ยวในเมืองช่วงที่วันหยุด บางช่วงก็โล่งๆ นะคะทุกคน บางช่วงก็บ่โล่งค่ะ นี่ นี่ร้านกิ๊ก แม่ตู้ก็ชอบร้านกิ๊กเด้ มันถูกดี แถมมีบัตรสมาชิกนำเขาพร้อมได๋ ซื้อแล้วก็ได้ส่วนลดพร้อม <laughs> แม่ตู้แม่บ้านจอมประหยัดค่ะ อันใดลดได้ก็ต้องลด เสื้อผ้าหน้าแพร ซื้อบ่ค่อยแพงดอก ตัวละ 2 บาท 3 บาท แม่ตู้ก็ใส่ 2 ออย 3 ออย ใส่ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าเสื้อหนาวก็เอา 50 เต็มที่ 50 เต็มที่ 100 ออย หลายกว่านี้ก็บ่ซื้อแพง <laughs> แล้วงกตั๋ว <laughs> แซมล่ะทุกคน แดดแอมแซม นี่แม่ตู้ แม่ตู้มันมีกังหันน้ำ โรงกังหันน้ำ มันมีกังหันน้ำมาด้วย นี่ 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 น้ำไหลเป็นทางมา มันมีน้ำตกมาทุกคน บ่แม่นน้ำตกดอก เพิ่นเป็นกังหันมาเนาะ แม่ตู้ละมักอะ น้ำมันไหลอยู่ตลอดเวลา <laughs> แต่ว่าหน้าหนาวแม่ตู้คิดว่าเพิ่นก็จะปิดล่ะทุกคน อันใหญ่ <laughs> เหมือนเป็น เพิ่นจะผันน้ำลงไปตรงพุ้นนะทุกคนก็ เนี่ย ถ้าหน้าฮ้อนนี่สุดยอดเลยเด้อ หม่องนี้คนสิซุ่มหลายนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นน้ำอะทุกคนเนาะ ความหมายแห่งชีวิตแห่งสรรพสิ่ง ทางหลังพุ้นมีดอกไม้นำ เดี๋ยวแม่ตู้ย่างไปเบิ่งดอกไม้ นี่ที่แม่ตู้ว่าเห็นดอกไม้ทุกคน <laughs> สวยดี ดอกแบบว่า ดอกเล็กๆ เล็กๆ นะ ดอกนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ามันก็ให้อารมณ์แบบอ่อนไหว สวยอ่อนหวาน มันอ่อนไหวนะคะทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็ชอบดี มันสวยดี ถ้าเจอแล้วมันอดถ่ายบ่ได้อะทุกคน เจอแล้วมันอดถ่ายบ่ได้ คือว่า คุณเพิ่นเฮ็ดไว้งามงาม แม่ตู้ก็เอามาฝากไทพี่ไทน้องเฮานี่ล่ะ คน แม่ตู้มาเที่ยวเมืองกะ ขอจบคลิปด้วยไอติมนะคะ กินไอติม เย็นเติบอยู่ทุกคน เย็นเติบอยู่ <laughs> แต่กะอยากกิน มาเด้อ กินไอติมนำแม่ตู้ อันนี้ก็คือรสบักโม่นะคะ แม่ตู้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ